สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูแอมค่ะในรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะยังคงอยู่ในบทที่ 2 เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ค่ะ วันนี้นะคะอยู่ในหัวข้อย่อยที่ 2.15 การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนจบเนื้อหานี้ไปแล้วนะคะนักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ สถานการณ์แก้วตามีหนังสืออยู่บนชั้นวางหนังสือ 18 เล่มใบบัวนำมาเพิ่มอีกรวมเป็น 27 เล่มใบบัวนำหนังสือมาเพิ่มอีกกี่เล่มนะคะเดี๋ยวคุณครูแอมเนี่ย จะทำการแปลงข้อความนะคะให้อยู่ในรูปภาพเพื่อให้นักเรียนนะคะได้คิดตามกันง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ แก้วตามีหนังสืออยู่บน ชั้นวางหนังสือ 18 เล่มค่ะ โอเค ที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะนำมาเพิ่มนะคะนำมาเพิ่มทำให้มีหนังสือเพิ่มขึ้นใช้เครื่องหมายบวกค่ะ เพิ่มอีกเท่าไหร่นักเรียนทราบไหมเอ่ย ไม่ทราบใช่ไหมคะเราไม่ทราบว่าเพิ่มอีกเท่าไหร่คุณครูแอมก็จะให้เป็นช่องว่างหรือว่าช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ รวมเป็น 27 เล่ม นะคะนักเรียนคำถามคือใบบัวนำหนังสือมาเพิ่มอีกกี่เล่มนะคะ นักเรียนเห็นช่องว่างตัวนี้ไหมคะ ช่องว่างนี้นะคะคือ ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะต้องมาหาคำตอบกันนะคะนักเรียน จากสถานการณ์เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ18บวกด้วยอะไรเท่ากับ27นะคะ นี่คืออีกหนึ่งตัวช่วยเพื่อให้นักเรียนหาคำตอบได้รวดเร็วขึ้นคือการเขียนแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ ก็คือ18บวกด้วย อะไรแล้วได้เท่ากับ27นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะโดยที่เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะเป็นความรู้ของ คาบที่แล้วนะคะ มาทบทวนกันหน่อยดีกว่าค่ะ จำนวน2จำนวนนะคะบวกกันผลบวกที่ได้นะคะเมื่อเรานำ มาลบนะคะผลบวกที่ได้เมื่อเรานำมาลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้นผลลบที่ได้คือจำนวนอีกจำนวนหนึ่งนั่นเองค่ะฉะนั้นนะคะ2จำนวนนี้บวกกันผลบวกที่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบด้วยการเอาผลบวกนะคะลบ กับ18ค่ะก็จะได้ว่านำผลบวกลบด้วย18เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ27ลบด้วย18เท่ากับ9ดังนั้น18บวกด้วย9เท่ากับ27นะคะ ตอบใบบัวนำหนังสือมาเพิ่มอีกกี่เล่มคะนักเรียน9เล่มนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างกันอีก สักหนึ่งข้อนะคะคำสั่งคือหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ นี่คือโจทย์ของเรานะคะอะไรลบด้วย100เท่ากับ500นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยไปส่วนรวมกันก่อนนะคะ อะไร ลบด้วย100แล้วเท่ากับ500เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการ ลบนั่นเองค่ะนักเรียนก็จะได้ว่า500บวกด้วย100เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ500บวกด้วย100เท่ากับ600ดังนั้น600ลบ100เท่ากับ500ตัวไม่ทราบค่าของเราคือ600นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เหมือนเดิมค่ะคำสั่งเดิม หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ โจทย์ของเราคือ356ลบด้วยช่อง ว่างเท่ากับ251นะคะ เราก็จะมาดูแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกันก่อนนะคะ356ลบ อะไรแล้วได้เท่ากับ251นะคะ ถ้าอยากทราบว่า ทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ โดยที่เราก็ยังคงใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ก็คือเราจะเอาผลบวกนะคะ ผลบวกตัวนี้ 356 มาลบด้วย 251 นะคะ เราก็จะได้จำนวนอีกหนึ่งจำนวนที่เหลือออกมาค่ะ 356 ลบด้วย 251 เท่ากับ 105 ดังนั้น 356 ลบด้วย 105 เท่ากับ 251 ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นี้คือ 105 นั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือนักเรียนสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบ ภารกิจงานในวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้าที่ 75 76 และ 77 วันนี้นะคะ คุณครูแอมขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจรับชมแล้วก็รับฟัง ถ้าคุณครูแอมนะคะ มีความผิดพลาดในส่วนไหน วันนี้คุณครูแอมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ